สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber กับเกม Minecraft Pixelmon ครับผมเอาละตอนนี้ก็ อ่าเก็บครับผมเก็บ orb ครับวันนี้ครับมาเก็บ orb ครับ เก็บ orb ให้เต็มให้ได้นะครับผมซึ่งอีกหนึ่งร้อยสี่สิบคิวครับ ก็ผมได้ลงโปเกมอน เอ็กซ์ วาย แบบรัวๆเลยนะครับผมไม่มีการดองครับอ่ะ เสร็จแล้วก็ ยังไงล่ะ ผมอัดเสร็จแล้วก็ลงเลยนะครับผม อัดเสร็จแล้วลงเลยอัดเสร็จแล้วลงเลยครับจะเกือบใกล้จะจบแล้วครับผมจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ครับโอ้โหเกือบจบแล้วสิบเก้า part ครับ ลงกันรัวๆเลยนะครับอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับผมใกล้จบแล้วนะครับ ได้โปเกมอนในตำนานแล้วครับ ได้แล้วครับ ชื่อว่า ไวเวลเตอร์นะครับผมไวเวลเตอร์อะไรสักอย่างแล้วครับผม โดยใช้ Ultra Ball ลูกเดียวจับได้ครับ ใช้ Ultra Ball แค่ลูกเดียวครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเมื่อคืนนี้ครับ ตอนนี้พยายามที่จะตัดต่ออยู่นะครับ ตัดต่อยากมากครับ render ถึง สี่ห้ารอบเลยทีเดียวครับ แล้วไหนจะรูปอีกนะครับ Feint Attack ครับ ที่โซโลอาร์คของเรา เออชนะด้วยครับ Feint Attack ลูกเดียวครับ มา Feint Attack ครับ มันตีกับใครวะ Feint Attack ครับ เฮ้ย ตก ต้องรีบครับรีบครับวันนี้รีบครับ ไม่รีบครับ Feint Attack ครับ ดาคูล่าครับผมเปลี่ยนมาเป็นกาดอนครับ กาดอนไปเลย Solar Beam ไม่โดนครับ เรียบร้อยครับ ทางโน้นอีกนะครับ เฮ้ยหาย ทางนู้นครับ ตัวนี้เลยครับผม ไปครับผมการ์ดอนออกมาครับ Solar Beam อ่าได้ทัวร์เมนต์นะครับผมทัวร์เมนต์ครับอ่าท่านี้เลยกันครับ ท่าอะไรไม่รู้เยอะแยะครับ ว่ามันมันแปลงร่างได้ด้วยใช่ไหมไอตัวเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันครับจะใช้ยังไงครับ Night Slash ครับ Night Slash เอ้า ติดน้ำแข็งครับ เวรกรรม เอาติดน้ำแข็งครับการ์ดออกมาครับ Solar Beam โดนแช่แข็งอยู่ครับ ไม่รีบครับ ก็ไปฮิวก่อนดีกว่าป่ะ มัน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 โดนแช่แข็งอ่ะ อ่า นาโซ นาไซคุเซ ไอตัวนี้เหรอ ไอตัวที่สามเนี่ย ลองขอบอกว่าที่มีหินอีก อ่า มีหิน ซันอีกอันนึงครับ อยู่ในกล่องไหนนะ เดี๋ยวผมต้องขอดูก่อนครับ ว่ามีจริงหรือเปล่าครับ คราวที่แล้วมีคนบอกใต้คลิปครับ เอ่อ ไม่มีนะครับ อ๋อ นี่ไงครับ เจอแล้วครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ นี่บอกนี่ไม่เห็นเลยครับ ชุบ อ่า ทิ้งเลยนะครับ แล้วมันจะกลายร่างไงแล้วเนี่ย แครอทเรามีเยอะครับ เราทำฟาร์มแครอทไว้ครับ อ่า เอาไอ้นี่กลับไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะโซอาร์ครับ เอา lucky egg มาครับ นี่นะ ใส่คุเซะมาครับ เสร็จแล้วผมจะให้ ไอหินนี้ ไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องรอให้มันกลายร่างก่อนใช่ไหม มา มันกลายร่างไปเรื่อยๆเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เรื่อยๆครับ เก็บเวลครับ คอยครับ มาใส่คุเซะไปเลย อ่า อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แล้วกันนะครับ โอ้สกิดเขาเนี่ย การดอดออกมา โซล่าบีม เรียบร้อยนะครับ อ่า มีตัวอะไรเวลเยอะอีกไหม ตัวเวลเยอะต้องเกิดกลางคืนนะครับ มี มีนอนแบบให้ ตื่นกลางคืนนี้มีไหม คงไม่มีอะครับ ขอตัวเวลเยอะหน่อย นะไซคุเซะ นาโซน โนคุเซะนะครับผม โห คุสะ เออ โนคุสะด้วย อื้อหือ อ่านยากชิบเป่งนะครับผม ทางไหนดี นู่นเจอแล้วครับผม โห หายากมากนะครับ โอเค ทีเดียวอัพรัวๆเลยเนาะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นการ์ดอนครับ เสร็จแล้วก็ Solar Beam เลยครับ อัพเป็นเลเวลยี่สิบครับผม ได้ Giga Drain นะครับผม อ่ากลายร่างแล้วนะครับ นาโซโนคุเซะกำลังกลายร่าง พัฒนาร่างแล้วครับ พัฒนาร่างอย่างนี้ใช่ไหม มันก็กลายเป็นตัวนี้ดิ ใช้หินดวงอาทิตย์ใส่เข้าไป อ๋อครับผม เอาหินดวงอาทิตย์ใส่เข้าไปครับ ใส่ฮานะกำลังกลายร่างครับ เออพัฒนามันล่างมาจากคุไซฮานะนะครับผม โอ้นาโซโนะคุเซะนะครับผม ชื่อมันน่ะ นี่นะครับผม มา โอ้เย็นแล้วด้วยครับ ถ่ายรูปยากแล้วนะครับ รีบถ่ายรูปก่อนก่อนที่จะไม่ได้ถ่ายนะครับ รีบถ่ายเร็ว หันหน้าทางนี้ดิ เฮ้ย เอ้ย เงามืดมาแล้ว โน อดถ่ายหรือหรือไม่เนี่ย เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม โน ถ่ายได้แค่นี้ครับ มันมืดด้วยครับ เฮ้ย ภาพไม่สวยอ่ะ เออ เอาเป็นว่ามาถ่ายทีตอนเช้าแล้วกันนะครับ โอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ้า หายจ้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เสียงครับ คือโดนคอระหว่างอัดคลิปอ่ะ เออ สิบ โอเคครับ เสียงไม่แตกนะครับ คือการีน่ามันชอบเสือกเข้ามาปรับปรับเสียงคอมเรานะครับผม อีโนมูครับ มา เอา แล้วท่าที่เรียนเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ กิก้าเดนอ่ะ เอาเวแล้วครับผม Solar Beam ครับ สองเท่านะครับผม ได้ Magical Leap ครับ อีโนมูครับ ไปครับผมไกลอนออกมาครับ Solar Beam ครับ โอเค อัพเลเวลกันรัวๆครับ เราเป็นตัว shiny ด้วยนะครับผมว่า เฮ้ยพี่ทำไมสีเป็นแบบนี้ ใช่ครับผม มันเป็นตัว shiny ครับ ไปครับผม Solar Beam ครับ อ่า เดี๋ยวรอถ่ายรูปตอนเช้าแล้วกันนะครับ พยายามเก็บเลเวลมัน มันจะได้โตๆจะได้ถ่ายง่ายๆนะครับ แกลลอนออกมา ลาวานี่เรียบร้อย เอาเป็นยี่สิบเก้าครับ เปลี่ยนเป็นการ์ดอนมา Solar Beam เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นเลเวลสามสิบเอ็ดนะครับผม มันพัฒนาร่างกันแบบนี้ครับ ฮาวา รออีกสองตัวนี้มันสู้เสร็จครับ โอเค เปลี่ยนเป็นการ์ดอนครับ Solar Beam เรียบร้อยครับ เอามาเวลหนึ่ง อ่า โอเค ไปกันต่อเลยครับ อ่า ทางนู้นครับ ทางนู้น ทางนู้น อ่า อิโนมูมา กาดอนออกมาครับ Solar Beam อัพไปเรื่อยสามสิบสามครับ เฮ้ย อ่ะ กาดอนมาครับ Solar Beam ครับ ไม่โดนฮะ โอเค สามสิบสี่แล้วนะครับ แลคอยนะผม มา Earthquake เรียบร้อยครับ ไม่มี ability ด้วยสบายครับ เอ็มเปลูโต แกลอนมา Solar Beam เรียบร้อยครับ ทางนู้นเลย อ๋อ ตัวนี้ชื่อว่าคิเรฮานะนะครับผม มัน มัน มันเพิ่งเปลี่ยนชื่อนะครับ Earthquake ครับ โอเคครับ เลือดสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ สำหรับคิเรฮานะนะครับผม มา Earthquake ครับ จูก้อนครับ มา Earthquake ครับ มาภาวา จัดการเองเองเลย Magical Leap ครับ จูก้อนครับ อิสู้ฮิเรคานะ โห เฮ้ย หลับเหรอ ตีไปอีก เออ อีกทีครับ อีกที เออ ชนะครับผม อิโนมู การอนออกมา ไปเลยครับผม Fire Blast นี่เรียบร้อยครับ คิเรฮานะเลเวลสี่สิบครับตอนนี้ครับ ไปครับ ฮิวกันก่อนครับ ตอนกลางคืนโปเกมอนเลเวลสูงครับ อิโนมู ขอฮิวก่อนครับ มาครับ ไปครับผม สู้ไหวไหมเนี่ย Magical Leap โอ้ เกือบตายเลยนะครับผม สุดยอดมากนะครับ คิเรฮานะนี่เจ๋งครับ ไปผม เอ็มเปรุโตะแล้วเจอคิเรฮานะของเรา Magical Leap อือหือ ไม่ค่อยจะเข้าแฮะ การอนออกมา Solar Beam เรียบร้อยครับ อัพไปเลเวลสี่สิบเอ็ดครับ นี่เท่าไหร่เนี่ย เหลือร้อยคิวครับ เหลืออีกหนึ่งร้อยตัวนะครับ มา อิโนมูมาครับผม เปลี่ยนเป็นการดอนครับ Solar Beam การดอนออกมา Fire Blast อืม ลาวาก็ได้ครับ ไม่ยากครับ การดอนครับ ผมก็ยังไม่มี อี พี แชร์จนถึงตอนนี้นะครับ สี่สิบสามครับ อัพเลเวลกันรัวๆครับ แบบนี้ครับ ลาวาต่อเลยครับ อิโนมู การดอนออกมา ลาวา อัพไปเลเวลสี่สิบสี่ครับ การดอนครับ ลาวาอื้อหือเรียบร้อย ทางนู้นเยอะแยะเลยนะครับผม มา การดอนอีกครับ มันเป็นการเก็บเวลที่ลำบากลำบนครับผม ถ้ามี อี พี แชร์นี่น่าจะง่ายกว่านี้ครับ แต่ผมไม่ผมไม่เคย drop มันเลยนะครับ ไม่เคย drop อี พี แชร์เลยนะครับ มาครับ ถามว่าครับ ไปเรือสี่สิบห้านะครับผมสำหรับคิเรฮานะนะครับผม แครอนครับ ลาวาครับนี่ ทางนู้นอีกครับเยอะแยะเลยนะครับโปเกมอนครับ โอ้ดำน้ำไปเลยเหรอ ให้ลงทุนมากไปหน่อยนะ แครอนครับ ลาวา เฮ้ย เรียบร้อยครับ มา อิโนมู คงสู้มันยังไม่ไหวครับ ลาวาครับ คงสู้ไหวก็คือจูก้อนนะครับผมเดี๋ยวต้องไปลองดูครับ ไปสู้จูก้อนไหวไหมครับ นี่ครับ Magical Leap ครับ ที หลับครับเยี่ยมเลยครับ ทีครับ อ่านะครับเรียบร้อยครับ ไป จัดการจูก้อนเลย Magical Leap อู้ เกือบตาย Solar Beam จะเช้าแล้วครับกลับไปที่อ่าที่เดิมเราดีกว่าครับโปเตโต้ครับ Solar Beam ครับ โอเคเลยฮานะนะครับ เราไปถ่ายรูปกันครับผม ถ่ายรูปทำปกครับ ครับเราเอามา Solar Beam ครับ อีกที่ เออ ดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้วครับ เรื่องดีเลยครับผม แลคอย Earthquake จูก้อนครับ Solar Beam เรียบร้อยครับ อัพไปเรื่อยสี่สิบเก้านะครับผม อ่าเอ็มเปโลโตะนั้นน่าจะสู้ไม่ได้ครับ ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ เคเลยฮานะเลเวลสี่สิบเก้าครับตอนนี้ครับ วิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็ว หิวก่อนครับ อ่าเอาของไปเก็บครับ โอ้โหอันวันครับ คือได้ของมาเพียบเลยอะนะครับ มาเรามาถ่ายรูปคิเรฮานะกันดีกว่าครับผม อ่าทางนี้กำลังดีเลยนะครับ ภาวา เฮ้ย เอช ตัวตัว shiny ครับ อิโนมู shiny ครับ เดี๋ยวนะ shiny ครับ เอ้ย หายากมาอีกแล้วนะครับผม มาครับ อิโนมู shiny นะครับผม อ่า Magical Leaf ตาย ทีเดียวตายเลยครับ no <laughs> ตัว shiny แล้วตีทีเดียวตายเลยนะครับ โอ้เฮี้ยมากนะครับผม โอ้ ช่างแม่งแล้วกันนะครับผม คิเรฮานะครับ อ่า รอแป๊บหนึ่งครับ รอมาหันหน้ามาครับ ทำไมมันหันหลังให้วะ ไม่เข้าใจนะครับ เฮ้ย ไม่ออกเหรอ มันชอบหันหลังให้อ่ะ อ่า นี่แหละกำลังดีเลย เอ้ย อ่ะ เอ้ย ไปนู่นแล้ว เว้ยมันมุมไม่ค่อยดี แฮะ มันไกลเกินอ่ะ เออครับ เฮ้ย พลาดนิดหน่อยนิดหน่อยครับ อ่า นี่ได้แล้วครับผม โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปอัดโปเกมอน เอ็กซ์ วาย กันต่อครับ เฮ้ย บอส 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 จบด้วยบอสแล้วกันนะครับ วันนี้ครับ คิเรฮานะไปเลยครับ เอาเลยครับผม Magical Leaf ครับ อือหือ คงสู้ไม่ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนตัวครับ Solar Beam ครับ อีกที คิเรฮานะเลเวลห้าสิบครับ ได้ท่า Giga Impact นะครับผม อ่า หิน หินซันครับ Super Potion และหินใบไม้ครับผม โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ